นี่ก็จะเป็นลูกหนึ่ง ลูกนี้เป็น พื้นที่80ไร่ฮะ80ไร่เลยนะ เรามาอยู่หัวลม นี่ลมแรงนะโอ้โหดูนี่จิบนี่เพื่อนดูมันจิบนี่ นะ โอ้ยดูเพื่อนดูมันจิบนะเห็นไหมฮะ ใช้ได้เลยนะ ลูกนี้ใช้ได้เลยแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะหนาเพราะว่าตอนนี้ลมแรงที่แรกตั้งใจว่าจะมาอยู่ จะเทสให้รอบบ่อเลยอ้าวบิวโดนแล้วดูเพื่อนๆ <laughs> ยังไม่ตั้งกล้องเลยอ่ะคูดโอ้โหเม็ดท่วมนู่น เม็ดท่วมเลยฮะ นะฮะเม็ดท่วมเลย โอ้ลมแรงจังเลยนี่ขนาดลมแรงยังกัดเลยนะ ค่อยๆค่อยดีดดีดสายค่อยๆดีด เดี๋ยวก็ขึ้นโอ้โหดูมันจิบนี่ โอ้ดูมันจิบนะฮะนี่ นะ โอ้ดูมันจิบนี่ดู โอ้โหดูแล้วเพื่อนๆดูมันจิบนะ คือได้เราอยู่หัวลมเหมือนปลามารวมอยู่ตรงนี้เนี่ยดูดิเนี่ย บิวตีกี่ไม้นี่ลูก3ไม้จะยังไม่ได้ตั้งกล้องเลยฮะแค่ผมถือกำลังจะรีวิวบ่อนี้ให้ดูบ่อนี้ตึงมือ จิบไม่เลิกเลยอ่ะ โอ้โหเพื่อนดูมันจิบนู่นน่ะดู โอ้โห เฮ้ยวันนี้ทำไมปลามารวมตรงนี้หมดเลยอ่ะขึ้นแล้วขึ้นแล้ว นะโลอ่ะปลาโล ปลาโลลูกเฮ้ย โอ้โห ไม่เป็นไรปลาเยอะแยะเช็คเบ็ดใหม่ตีใหม่ เฮ้ยพ่อจะตั้งกล้องโดนอีกแล้วเหรอดูหมายที่2โดนอีกแล้วอ่ะ โอ้ หนาตัวหนาตัวมาก โอ้โหอะไรวะหลุดปุ๊บ นี่ตัวหนึ่ง ไซส์ไม่ใหญ่ตัวนี้ไซส์ไม่ใหญ่
คุดหมดเลยนะ
ปลากินคุดหมดเลยนี่ไม่ใหญ่นะแต่เมื่อกี้หยุด นะปลาประมาณ 7-8 ขีด พ่อจะตั้งกล้องเขาหน่อย เพื่อนๆวันนี้มันลมแรง ผมว่าตั้งใจที่แรกว่าจะไปฝั่งนู้นเพราะว่านั้นผมมาตีตรงนี้มันก็กัดนะ แต่มันไม่ได้จิบเยอะอย่างนี้นะวันนี้จิบเยอะมากตรงนี้ โอ้ดูจิบโอ้นี้ โอ้ย โดนอีกแล้ว <laughs> โดนอีกแล้ว โอ้ ใหญ่ตัวนี้ใหญ่มาก ที่ใหญ่กว่า ปลาโลไม่จึงหายเลย ค่อยลาก โอ้โหเพื่อนๆปลาแต่ละตัวดูดิ โอ้โหปลาอักกักเอาครีมมาหน่อย นะปลาอยู่ประมาณโลกว่าหมดเลยนะเพื่อนเนี่ยปลาครีม5 เซนนะ ซ้ายปลานะครับ ปลาโล4โล3โล4ประมาณเนี้ยอย่างเยอะเลย นะขวางตัวดิขวางนะ นะเพื่อนดูนะ นี่นะครับนะบ่อกับบ่อนะฮะ บ่อ80 ไร่นะเพื่อน เรื่องปลาจิบนี้ผมบอกเลยตรงนี้เป็นหน้ากระดานเลยอ่ะ คือวันนี้ลมแรงนะครับมันลมแรงตรงนี้ผมก็เลยเรื่องมาอยู่หัวลมกันอะไรเงี้ยมาเทสปลา ซึ่งบ่ออายุปลาบ่อนี้ปีกว่าแล้วอะไรเงี้ย ใกล้จะจับแล้วฮะเหลืออีกไม่กี่เดือนก็จับแล้ว สีน้ำเงินไม่เคยกัดเลยอะ เลมอนน่ะทองเลมอนกัดโคตรดีเลยวิว กัดกระจายของวิว
โอ้หญ้าเต็มเลยอ่ะ
อะไรลูก หลุดเหรอ วิวสีน้ำเงินสีน้ำเงินเงินน้ำเงินสู้ไม่ได้เอาทองส้มสู้ โคตรเยอะเลยดู เยอะมาก สุดๆเลยอ่ะ อุ้ยยังใหญ่ พ่อถ่ายรูปหน่อย สวิงไหมลูก ใหญ่แค่ไหนใหญ่ใหญ่ใหญ่เดี๋ยวเอาสวิงก่อนโอ้ย ปลาเกือบ2 โลเลย
โลอ่ะ
ใจเย็นหน่อยพี่
เนี่ยมันมีหญ้ามาตลอดเลย
ใหญ่มาก คือ เราอ่ะหลุดมันพี่คือจริงๆแล้วอยากจะเอามารูปมาถ่ายแล้วค่อยปล่อยไงตอนนี้มันหลุดเองก็นะเพื่อน จากการกัดของมันนะเพื่อนๆเห็นนะในวิดีโอก็ถือว่า ปลาแม่งใหญ่น่าเล่น เพื่อน สายเนี้ยโอ้โคตรเยอะเลย โอ้ยอ้วนลูกหนูเลยอ่ะตัวนี้ มาวิวถือเดี๋ยวพ่อจะถ่ายไปเอา gripper มา โอ้โหตัวนี้ นะ ฝั่งนู้นนะครับเพื่อนมันจะเดินไม่ได้มันฝั่งนู้นมันจะเดินอย่างเดียวจอดรถไม่ได้เราจอดรถได้แค่แนว เป็นตัว L จอดบนถนนได้เลยจอดแล้วก็เราสามารถตีจอดฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะจอดฝั่งตรงข้ามกับที่เราตกฮะตรงข้ามบ่อ ยาวบ่อนี้อยู่ประมาณ80ไร่นั่นเพื่อน ปลาดูปลาลูกหมู มีลูกหมูด้วย ตัวนี้น่าจะดันน่าจะมีโล6โล7เลยฮะ ไม่มา คุณหาหรือเปล่าไม่รู้ สวัสดีครับ คุณอาใช่ไหมฮะ เอ๊ะเจอคุณอาแล้ว สวัสดีครับคุณอาสวัสดีครับ
แล้วเรามาตอนเดียวแบบ
อะไรนะฮะ
เรา
เดี๋ยววันนี้ผมได้วิดีโอบอร์ดนู้นแล้วครับคุณอาแล้วก็เดี๋ยวผมจะขึ้นวันคุณอาประมาณปลายเดือนนี้
ตัวใหญ่
เพื่อนๆนี่ฮะไซส์นี้นะนี่ก็
ไซโลครึ่ง
ครับ นะครับไซส์นี้นะ ก็ดินแดนนักล่านั้นเพื่อนเจอกันนะครับ บอกเลยว่า <laughs> โคตรมันเลยตึงมือมากนี่ นะครับ
จะได้
กัดใกล้ๆเลยอ่ะ กัดแค่นี้เองอ่ะ เพื่อนดูไซส์ปลานะนี่ ดูนะฮะ โอ้โหมา ดินแดนนักล่านะเพื่อนๆเจอกันมา กิม5 เซนนะ น้ำระดับน้ำลึกประมาณ น่าจะมีเฉลี่ย2 เมตรอ่ะ2 เมตรเมตร80 2 เมตรแล้วก็เมตร50อยู่ประมาณเนี้ยเหยื่อหนักๆดำลึกๆเนี่ยอย่างนี้เลย โอ้โห กัดใกล้ๆ โอ้โหดูเม็ดน้ำมันดิ ดูฟองอากาศมัน เยอะมาก อีกแล้ว
ไม่ได้วัดไง กระชากไปเลย
วัดหน่อยดิ
พวกตันหัก
โอ้ยปลาหักเลยล่ะ สับขึ้นเบาๆก็ได้
ไว้อะ
บิวทำปลาหลุดแบบเป็นว่าเล่นคือมันเยอะเยอะจนแบบกัดหลุดกัดได้กัดติดอะไรประมาณนี้ ยังไม่โทรหาพี่โอเลย โอ้ อะไรวะ
วิ่ง
ลูกนี้ พร้อมเลยนะเพื่อนๆพร้อมปะทะมากเลย โอ้โห พอแล้วเดี๋ยวผมจะเทคกันแค่นี้พอแล้วเพราะว่าเมื่อกี้คุณอาโอเพนแล้วก็เดี๋ยวเต็มที่เลย โอ้โหปลาแต่ละตัว โอ้โหปลากัด ใหญ่หอย ปลาโคตรใหญ่เลย ขวางตัวเลย เพื่อนๆดูนะไซส์นี้นะฮะ นี่นะครับไซส์โตๆบิ๊กๆอย่างนี้นะโอ้โหดู ไอตัวที่คุด เนี่ย โอ้ ขวางตัวเลยถ่ายรูปสักรูปหนึ่ง บ่อนี้ก็อยู่ พื้นที่อยู่ประมาณ80ไร่นะครับ80ไร่ ใหญ่มากนะแล้วก็เพื่อนๆที่ พร้อมปะทะก็มาวัด ฝีมือกันดูนะว่า เราจะสามารถพิชิตปลาในดินแดนนักล่านี้ได้มากน้อยแค่ไหนนะฮะก็ นะครับสนใจก็เพื่อนๆสนใจก็จองนะจองกันมาเลยอะไรเงี้ย ฮะอันนี้ก็จะเป็น อีกฝั่งหนึ่งของบ่อนะเพื่อน ต้อง <coughs> กระจายตีเพราะว่าลมมันแรงนะฮะผมก็เลยกระจายตีกัน ฟิวตีแป๊บหนึ่งได้อีกแล้วนี่นะเพื่อน ดูไซส์นะฮะ
ซิโร่
ปลาไซส์โลหมดเลย นะ ตัวนี้จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ <coughs> บ่อนี้เป็นบ่อตัว L นะเพื่อนทรง L นะ พื้นที่จอดรถเราก็จอดสะดวกสบายนะ แล้วเราก็มาจอดที่มุมนี้ด้วยนะครับ ปลาก็เป็นปลาไซส์โลนะ ครับ ปลา ดูไซส์อ่ะยกขึ้นดีๆลูก
เดี๋ยวว่าสะบัด
ก็ถือว่าปลา มีทั่วบ่อนะครับ มีทั่วบ่อเลย ปลดแล้วก็ปล่อยเลย โหกว้างสุดหูสุดตาเลย พื้นที่จอดรถเราสะดวกสบายมากวันนี้ลมแรง อันนี้ก็จะเป็น เพิ่ง เดี๋ยว โอ้ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่นี่ท้ายบ่อเลยเฮ้ยหลุดโอ้ตัวนึกว่าหลุด แป๊บนึงก็ไซส์ใกล้เคียงกันหมดเลยเป็นปลาโลกว่าทั้งหมดเลยนะเพื่อน ไม่มีปลาเล็กเลยนะ ไม่มีปลาเล็กเมื่อเช้าผมได้ตัวหนึ่ง อันนี้จะเป็นที่สุดของท้ายบ่อแล้วนะอันนี้ท้ายบ่อเลย ตรงท้ายบ่อแล้วติดถนนนะฮะ นู่นอยู่ด้านนู้นที่เราไป test อยู่ด้าน test จุดผม test แรกอยู่นู่นนะหัวบ่อ ตรงนู้นจะเป็นจุดลงทะเบียนนะทางเข้าเรานะฮะทางนู้นเลยจุดลงทะเบียนเสร็จแล้วเนี่ยผมก็มา test ตรงนี้ ตรงหัวเหลี่ยมนี่ก็เจอตัวนะนี่ เรามาท้ายสุดเราก็เจอเป็นปลาไซส์ขนาดนี้ทั้งหมดเลยนะฮะเพื่อนเป็นทั้งหมด เป็นปลาไซส์เนี้ย เยอะเยอะมากเป็นปลาโลกว่าหมดเลยนะโล3โล4เฮ้ยดีๆเดี๋ยวขาดอย่างนั้นไม่ได้ลูกยกไม่ได้ครับโอ้บ่อนี้โคตรตึงเลยอะ แต่ละตัวนี่ตึงหมดเลยนะไม่มีเล็กเลยใช้ได้เลย สนุกแน่เลยบ่อนี้ตึงตลอดเลย ก็บ่ออยู่ประมาณเมตรกว่าๆนั้นเพื่อนนี่ก็ใช้เราใช้ปลากิมนะปลากิม5 เซนนะฮะ ขวางตัวลูกขวางตัว หนูเพื่อนดูไซส์ปลา ที่สุดแล้วที่สุดแห่งแจ้เลย โห <laughs> โคตรมันเลยบิวแม่งโคตร test ปลาหมานมากอ่ะบิว test ปลาดีมากเลยผมยังสู้ไม่ได้เลยนะเพื่อนๆดูพื้นที่80ไร่นะก็เราพอกันไว้แค่นี้นะ ก็ทริปนี้ test ครั้งนี้ bye bye ไว้เจอกันนะครับ
สวัสดีครับ
ทริ ปดินแดนนักล่า